สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการสาระข่าว Data นะครับผมประจำวันที่ 29 มกราคม 2565 นะครับ ก็บอกก่อนว่าเทปนี้เป็นเทปที่แอด อัดย้อนหลังมานะครับ ไม่ได้เป็นไลฟ์สดนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพิ่นสัปดาห์นี้แอดติดงานเนาะเลยไม่ได้มาไลฟ์นะครับ แต่สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามา เจอกันไลฟ์นะครับใน Facebook แน่นอนนะครับ ก็โอเค ก่อนอื่นก็เทปนี้ออกไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนาะก่อนอื่นแอดก็ สวัสดีตรุษจีนนะครับกับพี่น้อง คนที่เป็นเชื้อจีนทุกท่านเนาะที่ติดตามเพจมานะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ถ้าอยาก upskill ด้าน Data เนาะก็ติดตามเพจกันด้วยนะครับนะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์กันนะครับ ก็ข่าวแรกเนาะเพลินนี้ มีน้องคนนึงนะครับ ชื่อน้องต้นเนาะเพลินเขาทัก inbox แอดมานะครับ เพลินเขามีคอร์สที่เขาสอนอยู่ เป็นคอร์สชื่อว่า Introduction to Credit Scoring นะครับ for Business with Python ก็คือเป็นคอร์สสอน Python นั่นแหละนะครับ เขียนโค้ดนะเนาะแต่จะเน้นของการทำ Credit Scoring นะครับ Credit Scoring คืออะไร ถ้าใครที่ทำงานพวกสาย การเงิน Finance อะไรเงี้ยครับ พวกที่เวลาเขาจะให้เครดิตกับพวกลูกค้าใช่ไหมอะไรเงี้ยว่าลูกค้าคนนี้เครดิตดีไม่ดีเงี้ยครับเขาจะมี index ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Credit Scoring นั่นแหละ เหมือนเป็นคะแนนพฤติกรรมอะไรเงี้ยครับเหมือนตอนนี้เราเรียนตอนเด็กๆเลย เพื่อนน้องคนเนี้ยเขามีคอร์สที่ผมว่าเขาน่าสนใจนะ แล้วพูดตรงๆผมก็ไม่เคยได้ยินคอร์สที่มาสอนทำพวก Credit Scoring เหมือนกันนะครับ เนี่ยน้องเขาจะมีเนี่ย outline ประมาณนี้เนาะอย่างเช่นการทำโมเดล เรียนรู้พวกknowledge เบื้องต้นของตัว Credit Scoring ก่อนเนาะว่าคืออะไรใช่ไหมครับ สุดท้ายก็ไปเขียน Python เนาะทำโมเดลกันอะไรเงี้ยแล้วก็สอนสดวันที่ 19 กุมภานะครับ ก็ แอดมองว่าเป็นคอร์สที่น่าสนใจมากนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้เนาะเนี่ยผมก็มีแชร์โพสต์ไว้นะครับ แล้วก็ ลิงก์ที่สมัครเนาะอยู่ที่ลิงก์นี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ข่าวแรกนะครับ ประชาสัมพันธ์คอร์สเนาะ ข่าวที่2ครับ ถ้าใครติดตามเพจมาเนี่ยจะรู้ว่าเพจจะมีซีรีส์หนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะใน YouTube นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่เรียกว่าสาระงานเดอะซีรีส์นะครับ ซีรีส์นี้คืออะไร ซีรีส์นี้ก็คือเป็นซีรีส์ที่จะเอาคนที่ทำงานในสาย Data หรือสาย Tech เนาะมาเล่าให้กับพวกเราฟังกันครับว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ แชร์ประสบการณ์ทางงานในหน้างานจริงๆครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะเผื่อเราสนใจพวก Data Science ใช่ไหมสนใจพวก System Analyst อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วมันมีมาประมาณ 8 ตอนแล้วแหละนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ใน YouTube ได้นะครับ Data Cookie เนาะแล้วก็ลองดูได้ ซึ่งอันนี้เป็น EP ใหม่เลยนะครับ เพิ่ง อัดเทปกันไปแล้วก็มาลงคลิปให้ทุกท่านดูเนาะ วันนี้เป็นอาชีพที่เรียกว่า Software Tester นะครับ หรือคนที่คอยทดสอบ ต่างๆนั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบครับ อาชีพใน Data มันเยอะเนาะพวก Data Science Data Analyst อะไรอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วล่ะ แต่รู้ไหมครับว่าก่อนที่คนพวกเนี้ยครับเขาจะเอาข้อมูลนำไปใช้ได้เนาะเขาต้องมีคนที่ต้องคอยเตรียมข้อมูลต้องคอย test ก่อนว่าเฮ้ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่าแล้วค่อยนำไปใช้ต่อได้ เพราะแน่นอนว่าถ้าข้อมูลมันผิดตั้งแต่ต้นทางครับ สุดท้ายไปวิเคราะห์หรือทำอะไรอ่ะมันก็ผิดอยู่แล้วจริงปะ ดังนั้นอาชีพเนี้ยผมมองว่า ค่อนข้างจะต้องสำคัญนะในทั้งปัจจุบันและอนาคตแล้วก็เป็นที่ต้องการในบริษัทแน่นอนนะครับเพลินเนี่ยแอดมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับคุณเจมส์นะครับจากบริษัท Predictive นะครับในเทปเนี่ยคุณเจมส์ก็จะมาแชร์สิ่งที่คุณเจมส์ว่าทำงานนะครับว่าใน Predictive เนี่ยทำงานด้าน Software Tester ประมาณไหนเนาะต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับผมก็มองว่า น่าสนใจนะสำหรับคนที่สนใจในงานตำแหน่งอาชีพนี้นะครับก็ฝากด้วยนะกดเข้าไปดูกันคนละทีก็ยังดีนะครับ โอเคข่าวที่2ข่าวที่3ครับเหมือนเดิมครับเพจก็จะไปหาคอร์สเรียนเนาะที่ทั้งแน่นอนต้องฟรีด้วยใช่ไหมครับแล้วก็น่าจะเหมาะกับท่านนะครับประจำสัปดาห์นี้ครับผมก็แนะนำเป็นคอร์สตัวนี้ เป็นคอร์สพื้นฐานและแนวคิดการ coding หรือการเขียนโปรแกรมนะ อันนี้ มาจากตัวจุฬา MOOC นะครับหรือสอนโดยอาจารย์ของคณะวิศวะจุฬานั่นเอง นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะรู้เนาะว่าการเขียนโปรแกรมในงานของ Data เนี่ยก็สำคัญใช่ไหม อาจจะยินพวกภาษา Python ภาษา R อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ทุกๆภาษาครับไม่ใช่ว่าแค่ในงานสาย Data นะ ทุกภาษามันจะต้องมีแนวคิดหรือพื้นฐานของการเขียนเหมือนกันเสมอ อย่างเช่นคุณต้องรู้ การเขียนแบบ if else ใช่ไหม condition คืออะไรใช่ไหมครับผลลัพธ์ true เป็นยังไงผลลัพธ์ false เป็นยังไงไหลยังไงต่อการวน loop ใช่ไหม หลักการคำนวณบาบาเนี่ยครับไอเนี้ยมันคือพื้นฐานของทุกภาษาเนาะซึ่งผมมองว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะแต่มันคือสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับสาย Data ซึ่งคอร์สเนี่ยก็จะ เนื้อหาครับก็จะพูดเกี่ยวกับ เนี่ยแหละ พวก logic ใช่ไหมตรรกะของการคำนวณนะครับสำหรับการเขียนโค้ดนะครับ พวกแนวคิดเชิงคำนวณใช่ไหมตัวชี้วัดนะ <laughs> การเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ย ภาพรวม algorithm design ไหมครับ decomposition นะครับ pattern recognize อย่างเงี้ยครับก็จะมี ผมมองว่าค่อนข้างจะครบนะในคอนเซปต์ของการเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ย นะครับก็ถ้าสนใจลองดูได้ครับก็เข้าคลิกลิงก์นี้เนาะ เนี่ยมันก็จะโผล่ไปหน้าของจุฬา MOOC นะครับซึ่ง บุคคลทั่วไปก็เข้าเรียนได้นะครับนิสิตนักศึกษาปัจจุบันเนาะก็สามารถเข้าเรียนได้นะครับ แถมเรียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้รับใบ cert ด้วยนะครับเรียนจบได้ใบ cert ด้วยถ้าเขาจะมีสอบ ประเมินอะไรเงี้ยเนาะก็ลองดูได้นะครับ เสียดายเนาะตอนที่ผมเรียนอยู่ไม่ค่อยมีคอร์สพวกนี้นะครับ คนสมัยนี้เด็กสมัยนี้มีให้เรียนเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูได้นะแบบคอร์สนี้นะครับ อ่ะข่าวที่3นะคอร์สเรียนเรื่องการเขียน coding นะครับ ข่าวต่อมาอันนี้เป็น case study หนึ่งที่ผมไปเจอมาแล้วคิดว่าน่าสนใจมากนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินแล้วก็ใช้บริการเขาอยู่แล้วเนาะก็คือ Netflix ใช่ไหมครับเขาคือ online streaming เนาะในการให้เราดูหนังดูซีรีส์นะครับในออนไลน์ได้ใช่ไหมแต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังหนึ่งนะครับต้องบอกว่าหนึ่งอย่างเนาะนะครับที่ทำให้ Netflix เขาประสบความสำเร็จทุกวันเนี่ยครับก็เพราะว่าเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า AI นะครับหรือ Data นี่แหละมาช่วย suggest อะไรสักอย่างให้เขาทำนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเคสหนึ่งเนาะที่ผมไปเจอมาแล้วก็จะมาแชร์แล้วกันนะเพราะว่าจริงๆมันมีหลายเคสมากเลยนะครับก็ลองฟังดูแล้วกันเนาะ ก็ก่อนอื่นครับอยากให้ทุกท่านลองหลับตาลองนึกภาพนะว่าตอนที่เราจะเลือก เข้าไป Netflix เนาะเราเลือกดูหนังหรือซีรีส์กดดูเมนูเนี่ยครับ สิ่งที่เราจะเห็น ตั้งแต่แรกคืออะไร ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเห็นเป็นปกก่อนใช่ไหมปกหนังหรือปกซีรีส์อะว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้ปกซีรีส์เป็นประมาณไหนใช่ไหม ถ้าสมัยนี้ตรงนี้เขาฮิตอะไรกันอยู่อะ อย่าง Squid Game ไหมผมไม่แน่ใจนะว่ายังฮิตกันอยู่เปล่านะ Squid Game ก็จะเป็นรูปปกของ ผู้เล่นใช่ไหมที่ใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหมครับกรรมการเป็นใส่เสื้อสีแดงใช่ไหม แต่รู้ไหมว่ารูปปกที่ไปโชว์แต่ละ user หรือแต่ละคนที่ใช้งาน Netflix ครับมันไปโชว์ไม่เหมือนกันนะ แบบอย่างผมอะผมก็เห็นรูปปกของ Squid Game อะแบบหนึ่งอย่างทุกท่านนะครับก็จะเห็น รูปปกของ Squid Game ที่อาจจะเหมือนผมหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้ เดี๋ยวเราลองไปสังเกตดูนะว่าเพื่อนเราเนี่ยหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยเขาเห็นหน้าปกหนังเดียวกันหรือซีรีส์เดียวกันนะครับเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า Netflix ครับเขา concern เรื่องนี้ว่า รูปหน้าปกมันเหมือนเป็นเหมือนเมนูย่อยของเราเนาะเมนูน้ำย่อยเนาะเรียกน้ำย่อยว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันน่าดูเปล่าวะใช่ไหมครับเรื่องราวประมาณไหนใช่ไหมแล้วบางทีเราก็ดูรูปปกเป็น ตัวหนึ่งในการตัดสินใจในการเลือกดูหนังใช่ไหม เขาเลยทำ สิ่งที่เรียกว่า A/B testing นะครับผมว่าใครที่ทำงานด้านสายการตลาดน่าจะ พอคุ้นชินอยู่แล้วล่ะ A/B testing มันคือ การเอาproduct นะครับเดียวกันไป test กับกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน แล้วดูว่ากลุ่มเป้าหมายไหนที่ให้ feedback ได้ดีกว่า หรือไม่ก็เอา product ที่แตกต่างกันแต่เอาไปให้กลุ่มเป้าหมายเดียวกัน กลุ่มเป้าหมายเหมือนกันนะแล้วลองดูว่า product ไหนที่ได้รับ ผลลัพธ์ที่ดีกว่า นะครับ ซึ่งในแง่เนี่ย A/B testing ครับเขาเอา product ที่แตกต่างกันนะไป test กับกลุ่มคนเดียวกันนะครับก็คือเหมือนเอารูปปก2รูปอะไป test กับกลุ่มคนเดียวกันว่าเฮ้ยเขามีโอกาสที่จะแบบจะคลิกไปดู หนังเรื่องไหนมากกว่ากัน พอเห็นรูปปก A หรือ B นะครับ นะซึ่งเอาจริงแล้วมันก็จะเป็นใช้เทคนิค A/B testing เนี่ยมันคือเหมือนเป็นคอนเซปต์เนาะว่าใช้เทคนิคนี้นะครับ แต่ถ้าในแง่ของ Data เนี่ยก็จะใช้พวกอัลกอริทึมหนึ่งเนาะหรือหลักการทำงานหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่า contextual bandits นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมก็ลองเอา keyword นี้ไปเพิ่ใน search ใน Google ได้นะ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะซับซ้อนมากนะครับ ส่วนตัวผมอ่านแล้วยังรู้สึกต้องใช้เวลานิดนึงเลยนะครับ ก็ลองดูได้แต่หลักๆก็คือเป็นอัลกอริทึมที่คอยมาช่วยบอกแหละครับว่าตกลงแล้วคนส่วนมากอ่ะหรือคนในแต่ละประเภทเนี่ยครับ จะชอบเห็นหน้าปกแบบไหนมากกว่ากัน เพื่อที่เขาจะได้ custom รูปปกที่จะไปโชว์ให้เราเห็นเนี่ยครับ custom ตาม user ที่ใช้งานเลย ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม เวลาแอดเนาะเห็นรูปปกใน Netflix กับทุกท่านเห็นรูปปกใน Netflix อะครับในหนังเดียวกันซีรีส์เดียวกันมันถึงไม่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าเขา custom ตามที่ บริบทของ user นั่นเอง นะครับ อันนี้จะเป็นเคสหนึ่งเนาะที่ผมอ่านไปก็ผมก็คิดผมว่าค่อนข้างจะมันเลยนะครับเราคิดว่าทุกท่านก็ ใครที่ชอบอ่าน case study น่าจะชอบนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมยกมาแค่เคสเดียวเองนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เคสเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกแอดได้นะแอดก็จะมาลงโพสต์เกี่ยวกับพวก case study พวกนี้ต่อไปนะครับ อ่ะนี่คือ ข่าว ที่ 4 แล้วมั้งนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค ข่าวต่อไป อันนี้ก็เป็นโปรโมทเนาะคลิปตัวของคุณเจมส์แหละที่ผมพูดไปนะครับ สาระงานซีรีส์ตอนใหม่นะครับ ที่ไปคุยกับอาชีพที่เรียกว่า Software Tester นะครับเพอมี quote คำคำหนึ่งที่ตอนนั้นในคลิปเรามีสัมภาษณ์กันเนาะแล้วคุณเจมส์พูดมานะครับ ก็คือถ้าใครเคยได้ยินอาชีพนี้ QA หรือ Tester อะไรต่างๆนะครับ มันอาจจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะวน loop นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันคืองานที่ พอมี Product หรือ Product เชิง IT เนาะออกมาเว็บหรือแอปอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องมา test ว่าเอ้ยมันใช้ได้เปล่าวะข้อมูลมันถูกต้องเปล่าวะอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วก็มันจะวนอย่างเงี้ยครับมี เว็บมีแอปใหม่มาก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ test ผ่าน test ไม่ผ่านอะไรเงี้ยเนาะแต่เพิ่น คุณเจมส์แชร์มาเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยนะ ก็คือคุณเจมส์บอกว่างานที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างจะวน loop นะครับ แต่สิ่งที่คุณเจมส์ happy เนาะก็คือคุณเจมส์ได้เห็นหน้าตาเว็บหรือแอปใหม่ๆ ใช่ไหมแล้วคุณเจมส์ก็ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เว็บมันเป็นแบบนี้นะแอปเป็นแบบนี้นะ อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในความสุขของคุณเจมส์เนาะที่คุณเจมส์เขาทำงานด้านนี้นะครับแล้ว happy ผมมองว่าทุกๆงานก็ ถ้าเราหาสิ่งที่เรา happy ได้เงี้ยเราทำกับมันถึงแม้ว่ามันจะวน loop อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็โอเคนะ ใช่ไหมครับ ก็ ดีเลยครับสำหรับ mindset นี้เนาะถ้าทุก คนลองเข้าไปดูคลิปนะครับลองเข้าไปดูคลิปได้แล้วคุณเจมส์ก็มีอะไรที่แชร์ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมนำมาเนาะ ก็ คลิปสัมภาษณ์ก็จะอยู่ใน YouTube เท่านั้นนะครับใน Data Cookie นะครับก็ถ้าสนใจลองเข้าไปดูได้ผมก็แนบลิงก์ไว้ให้ละนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ข่าวต่อมาครับ เพลิน รอบสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานะมี ลูกเพจหรือหลายท่านนะทัก inbox หาแอดเยอะมากนะครับ สนใจที่จะลองวิเคราะห์ข้อมูลดูใช่ไหมลองทำโมเดลอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอยากได้ข้อมูลที่แบบเป็นข้อมูลจริงๆเลยเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบอะข้อมูลในเน็ตมันก็มีแหละแต่มันส่วนมากเป็นข้อมูลที่แบบ mock up ขึ้นมาใช่ไหมถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่ข้อมูลจริงๆอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะหา insight หรือทำโมเดลได้ ไม่ถูกต้องมากนักเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ผมก็เลยมีซอสหนึ่งนะที่จะแชร์ที่เป็น Data Set ที่เป็น Data Set ที่ เก็บมาจริงๆนะครับมาจากการ survey จริงๆนะครับซึ่ง เป็น Data Set จากบริษัทที่เรียกว่า Nielsen นะครับถ้าทุกคนทราบเนี่ย Nielsen เนี่ยเป็นบริษัทด้าน consult ด้านการเก็บข้อมูลการ research นะครับค่อนข้างเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย นะครับมีออฟฟิศอยู่ที่ไทยด้วยนะครับคือบริษัทเนี้ยเขาก็จะไปทำพวก Data Collection นะครับไปเก็บข้อมูลทำแบบสอบถามอะไรเงี้ยครับแล้ว มาเป็น consult ให้ต่อนะครับแต่ในหน้าเว็บของเขาเนี่ยครับก็ จะมีแชร์ข้อมูลเชิง Public เหมือนกันนะครับซึ่งทุกท่านสามารถเข้าไปโหลดใช้ได้ฟรีเลยนะโดยที่เข้าผ่านลิงก์นี้นะครับคลิกเข้าไป นะมันก็จะเด้งมาหน้าเว็บของเขาเนาะแล้วก็ตรงแท็บเมนูนะครับเลือกตรง Insight นะครับ เนี่ยมันก็จะมี topic นะที่เขาแชร์นะครับเกี่ยวกับข้อมูลด้านนั้นอย่างเช่นเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรอะ สิ่งที่เราดูบนจอปี 2021 ใช่ไหม When it come to diversity on TV นะครับ quality and quality of represent is important อ่ะมันก็จะเป็นแบบข้อมูลที่คนดูอะไรกันอย่างนี้เนาะใช่ไหม หรือเป็น topic อย่างอื่นเนี่ยเขาก็มีเขียนบอกอยู่นะ เนี่ยเรื่องของการบริโภค ในช่วงของ การดูเนาะใช่ไหม consumer คือการบริโภคการดูเนาะว่าแบบมาจากหลายๆช่องทางเป็นยังไงใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่เนาะเนี่ย topic เรื่องของโควิดก็มีเห็นไหมครับ สมมุติผมไล่ดูแล้วผมสนใจ topic นี้สมมติเป็นอันแรกเนาะเรื่องของคนดูอะไรบ้างในปี 2021 เนี่ยผมก็คลิกเข้าไป แล้วก็ถ้าข้อมูล topic ไหนครับที่มันสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ raw data ได้นะมันจะมีปุ่มตรงนี้ครับนี่ สีม่วงๆตรงนี้นะครับปุ่มดาวน์โหลด เอาจริงเขาจะมีรายละเอียดเขียนอยู่เนาะว่าข้อมูลนี้มันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเราก็สามารถอ่านดูได้นะครับแต่ถ้าแบบอยากเอาข้อมูลมาใช้เนี่ยก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย นะครับ มันก็จะขึ้นหน้า ตัวให้เรากรอกข้อมูลอะไรเงี้ยเนาะเราก็กรอกไปนิดหน่อยครับทำแบบสอบถามให้เขาแล้วก็กดดาวน์โหลด report เงี้ยก็จะได้ไฟล์ออกมานะครับลองไปเล่นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ก็ผมว่าก็เป็นอีกซอสหนึ่งนะที่ค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามัน data set จริงๆที่เขาไปเก็บมานะครับแล้วเราสามารถนำมาใช้ได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ซอสของ Dataset ที่เราใช้งานได้เนาะ ส่วนข่าวสุดท้ายครับ เพลินวันที่ผมอัดอะพอดียังไม่ลงไง ก็เลยยังเปิด ในเพจไม่ได้นะ แต่ให้ดูเป็นรูปนี้ก่อนแล้วกัน โพสต์สุดท้ายเป็นเรื่องของ การนับสัปดาห์ของปีที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง WeekNum กับ ISO WeekNum ผมว่าทุกท่านใช้ Excel เนี่ย น่าจะต้องเคยมีงานที่เราต้อง มาหาค่าเนาะ ถ้าตามรูปเนี่ยคือคอลัมน์ A นะครับ มันคือวันที่ใช่ไหม ผมก็จะเขียนตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ของปีนี้เนาะ 2022 นะครับ เรียงมาจนถึงวันที่ 7 เดือน 1 ของปี 2022 นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราต้องหาว่า เฮ้ย ไอ้วันพวกเนี้ยมันคือวันไหนของสัปดาห์ใช่ไหมครับ ก็คือตั้งแต่เลข week ที่ 1 จนถึง week ที่ 52 ใช่ไหม ว่ามันคือ week ที่เท่าไหร่ คำถามคือเราจะใช้สูตรอะไร ผมเชื่อว่าหลายท่านน่ะน่าจะคุ้นชินกับการใช้สูตรที่เรียกว่า week num นะ ถ้าเวลาเขียนใน Excel ก็คือเท่ากับ week num ใช่ไหมครับ แล้วก็ครอบเลือกเป็นช่อง A ไปเนาะ ก็ได้ค่ามา อย่างตัวอย่างเนี่ยครับ คอลัมน์ B มันคือใช้สูตร week num นะครับ ก็เห็นได้ว่าอย่างวันที่ 1 เดือน 1 เนี่ยมันคือ week ที่ 1 ใช่ไหม วันที่ 2 เดือน 1 คือ week ที่ 2 นะครับ แล้วก็ไล่เรียงลงมา แต่คำถามคือทุกท่านเคยสังเกตไหมว่ามันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่เขียนว่า ISO week num นะครับ ถามว่า ISO week num กับ week num แตกต่างกันยังไง ถ้าให้ผมสรุปง่ายๆนะ คือมันเริ่มนับสัปดาห์ของปีที่แตกต่างกันนั่นเอง week num อะครับขออภัยนะweek num แหละ week num เนี่ยมันจะเริ่มนับสัปดาห์แรกก็คือ วันที่1นะ มันคือสัปดาห์แรกอย่างนี้ ส่วน ISO week num ครับ มันจะเริ่มนับสัปดาห์แรกนะครับ เป็นวันจันทร์ของปีนั้นๆแต่ดูถ้าไม่เห็นภาพนะ ผมลองเปิดปฏิทินเนาะ สังเกตด้านขวานะ วันที่ 1 เดือน 1 นะครับ เนี่ยที่ผมจิ้มไว้อยู่เนี่ย มันคือวันเสาร์ ใช่ไหม แต่ถ้าอย่างผมบอกไป ISO อ่ะ มันคือ การดูว่าเฮ้ย วันจันทร์แรกของปี คือวันที่เท่าไหร่ ถ้าลองดูมันคือวันที่ 3 เห็นไหม อยู่ตรงนี้ นะครับ แปลว่าวันที่ 3 เนี่ย มันจะเริ่มนับเป็นวันวีคที่ 1 ของปีของเขานั่นเอง ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราใส่สูตร ISO week เนี่ยครับ วันที่ 3 เดือน 1 อ่ะ มันถึงเป็นเริ่มเป็นวีคที่ 1 แล้วก็ไล่เรียงลงมา ทุกอย่างเป็นวีคที่ 1 หมดเลย แต่วันที่ 1 เดือน 1 กับ 2 เดือน 1 อ่ะ เป็นวีคที่ 52 52 ในที่นาทีนี้ครับ ไม่ใช่ 52 ของปี 2022 นะ แต่คือ 52 ของปี 2021 นั่นเอง ของปีที่แล้วพูดง่ายๆเพราะว่าในแง่ของ ISO นะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ มันจะเริ่มนับวันจันทร์แรกของปีนะ เป็นวันเริ่มต้นของวีค แปลว่าไอ้วันที่ 1 2 เนี่ยครับ มันคือเหมือนเป็นวีคสุดท้ายเนาะ ของปีที่แล้วนั่นเอง ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาใส่สูตร ISO week นะครับ ของวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2022 กับวันที่ 2 เนี่ย มันถึงได้เลข 52 นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างครับของการใช้สูตรของ WeekNum กับ ISO WeekNum นะ ถามว่าต้องใช้ตัวไหนก็ขึ้นอยู่ก็ ที่คุณทำงานหรือบริษัทของคุณอ่ะเขาใช้ตัวไหนมากกว่านะครับ บางบริษัทก็ใช้ ISO ก็เพราะว่าเวลาเราทำงานนะครับ เราเริ่มวันจันทร์เนาะใช่ไหมเราไม่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะเริ่มวัน work day เนี่ยเป็นวันจันทร์อย่างเงี้ยก็จะใช้ ISO week หรือเปล่า นะครับ นี่ก็แล้วแต่ว่า เราต้องใช้งานแบบไหนก็ลองดูแล้วกันแต่ความแตกต่างของมันก็ประมาณนี้นะครับ ใช้แทนกันไม่ได้นะระหว่างสองสูตรนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวของประจำรอบสัปดาห์นะครับ ก็ ถ้าท่านไหนนะครับ มีคำถามเนาะอันนี้ไม่ได้เป็นไลฟ์เนาะก็อาจจะถามแอดไม่ได้นะ ก็อาจจะพิมพ์ทิ้งไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวแอดก็จะมาตอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะ ก็จะมาไลฟ์คุยกันจริงๆนะครับ ทุกๆวันเสาร์นะครับ 10:30 น.ก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ